Law Senate Podcast รอฟัง รอดู วุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา สำหรับใน อี พี นี้ ทางรายการขอนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติโคนม และผลิตภัณฑ์นม ฉบับที่พศ ที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว จากเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งจัดทำโดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เรามาเริ่มจากความเป็นมาของร่างพระราชบัญญัติโคนม และผลิตภัณฑ์นมกันก่อนนะคะ ร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นมฉบับที่ พศ เสนอโดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกล ในขณะที่มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติกับคณะ
และร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นม ฉบับที่พศ เสนอโดย นายกฤติทัศน์ แสงธนโยธิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคกล้าธรรม กับคณะ เป็นผู้เสนอต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สอง ครั้งที่ สิบ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และครั้งที่ สิบสอง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณาและลงมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว โดยให้ถือเอาร่างพระราชบัญญัติของนายกฤติทัศน์ แสงธนโยธินเป็นหลักในการพิจารณา
สำหรับสรุปวัตถุประสงค์ และเหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นม ฉบับที่พศ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สอดคล้องกับในทางปฏิบัติ ที่ยังคงมีปัญหาและอุปสรรค เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการโคนม และผลิตภัณฑ์นม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการกำหนดราคา เพราะการปรับราคาน้ำนมโค เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโคนมนั้น ส่งผลกระทบต่อผู้เกี่ยวข้องในระบบอุตสาหกรรมนมทั้งระบบ
การที่คณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นม มีแต่เพียงอำนาจในการกำหนดราคาซื้อน้ำนมโค และผลิตภัณฑ์นม แต่ไม่มีอำนาจกำหนดราคาจำหน่ายน้ำนมโค และผลิตภัณฑ์นม ทำให้การปรับราคาน้ำนมโคเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโคนมไม่สามารถดำเนินการได้อย่างทันท่วงที
จึงเห็นสมควรให้แก้ไขเพิ่มเติมองค์ประกอบของคณะกรรมการ หน้าที่ และอำนาจของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร และผู้เกี่ยวข้องในระบบอุตสาหกรรมนมทั้งระบบ
สรุปสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว การแก้ไขพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นมฉบับนี้ ให้ความสำคัญกับการแก้ไขเพิ่มเติมองค์ประกอบ หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นม ตลอดจนกำหนดให้มีการเปิดเผยและเผยแพร่รายงานการประชุม และผลการดำเนินงานของคณะกรรมการ และคณะอนุกรรมการทุกคณะ เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความโปร่งใส และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
อีกทั้งเป็นการส่งเสริมบทบาทของภาคประชาชน ในการมีส่วนร่วมตัดสินใจในเชิงนโยบาย ร่วมกับคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นม และคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการวางแผนบริหารจัดการอุตสาหกรรมนมภายในประเทศ ให้สามารถยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน และรองรับการเปิดการค้าเสรีน้ำนมโค และผลิตภัณฑ์นมต่อไป
สรุปประเด็นสำคัญที่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง การแก้ไขเพิ่มเติมหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นม ในประเด็นเรื่องการเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใส โดยกำหนดให้ต้องเปิดเผยรายงานการประชุมทั้งของคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการทุกคณะต่อสาธารณชน ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันที่คณะกรรมการรับรอง โดยเฉพาะในประเด็นที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม และผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนม
สอง การเน้นย้ำเรื่องมาตรฐานการตรวจสอบเพื่อการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานสูงสุดของโครงการนมโรงเรียน การสร้างระบบนมโรงเรียนท้องถิ่น เพื่อให้เด็กนักเรียนได้บริโภคน้ำนมโคที่ผลิตใหม่จากฟาร์มโคนมในพื้นที่ของตนเอง
สาม ผลกระทบจากข้อตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ส่งผลให้การนำเข้าน้ำนมและผลิตภัณฑ์นม สามารถนำเข้าได้โดยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า ดังนั้น ประเทศไทยจึงควรมีการออกมาตรการทางกฎหมายอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อคุ้มครองดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมภายในประเทศ
ผลการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ สาม มติในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ ยี่สิบห้า สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่ สาม เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง สองร้อยแปดสิบสอง เสียง ไม่เห็นชอบไม่มี งดออกเสียง หนึ่ง เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง สอง เสียง หากท่านผู้ฟังต้องการศึกษาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม สามารถศึกษาค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์วุฒิสภา ในส่วนของฐานข้อมูลเอกสาร ประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติโคนม และผลิตภัณฑ์นมฉบับที่พศอพที่ ยี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดูวุฒิสภา ส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube รู้ช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast รอฟังรอดูวุฒิสภา สวัสดีค่ะ